พอเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาสักนิดแล้วกันนะครับให้มันมีเสียงหน่อยอย่าเพิ่งเงียบมากเงียบเกินไปอันนี้เป็นระบบเสียงนะครับ อันนี้ระดับเสียงพูดเอ้ยมีเสียงพูดเสียงอันนี้ด้วยเหรอ เอาละเสียงเขาเอาประมาณนี้นะครับเสียงเราก็10 <laughs> ไม่ใช่ เอาประมาณนี้แล้วกันนะมันจะได้ไม่ดังเกินไปนะครับ ระบบการสนทนากดเพื่อพูดกดปุ่มไหนเอ่ย ไม่เป็นไรเรา เดี๋ยวค่อยมาดูกันทีหลังนะครับอันนี้เป็นแบบเต็มแบบพิเศษเลยเหรอเต็มจอแบบพิเศษ what เต็มแบบหน้าต่าง อ๋อมันมีเต็มแบบพิเศษกับเต็มแบบหน้าต่างนะครับ อันนี้คือภาพนะครับสูงกลางต่ำสูงมี3อย่าง frame rate นี้เราสามารถกำหนดค่าได้นะครับ30 60 75 90 เฟรม โอเคเราเริ่มเล่นใหม่เลยตั้งชื่อเป็นโรงเตี๊ยมศูนย์เหรอ ไม่เอาเลย เอาเป็นชื่ออื่นที่มัน น่าจะดีกว่านี้ยู ไม่ใช่อะไรชื่ออะไรดี ให้สุ่มไหม เฉพาะเพื่อนเท่านั้นอันนี้คือ น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเราเราตั้งชื่อเป็นอะไรดีอะ TNT แล้วกัน TNT TNT เอาเดี๋ยว ไอ้ตัวนั้นมันหายอะแป๊บนึงนะ เออ T เอาเว้นวรรคไม่ได้ด้วยบ้าบอจริง ND แล้วกันND จบ กำลังเชื่อมต่อเชื่อมโยงเข้าโอ้ย บ้านะ เข้ามากระโดดเล่นเลยเลยงั้นเลย นั่นมันคือ บ้านผีสิงปะเนี่ยอยู่ดีๆก็ถังกระเด็น น่าจะเป็นถังเก่านะครับคุณผู้ชม ถังแตกไม่ใช่ ถังแตกจริงเนี่ยเจ๊งเลยเนี่ยไม่มีใครอยู่ถังแตกอะไรอ่ะ ไปคุยกับพ่อค้า ไหนว่าพ่อค้าคุณไม่เจอใครเลยแหละโอ้นี่ไง <laughs> ไม่เจอเลยสวัสดีนักเดินทาง
Greetings, traveler.
กด E เพื่อคุย
Thinking about buying a tavern, I suppose? Well, today is your lucky day.
กำลังคิดจะซื้อโรง เตี๊ยมนี่เหรอ
The tavern we're standing in front of has just been put up for sale, but don't rush to spend your money.
วันนี้เป็นวันที่ดี เลยนะครับโรงเตี๊ยมนี้นะเพิ่งถูก ประกาศขายไป แต่ยังไม่ต้อง รีบร้อนจ่ายเงินหรอกนะ
Try on the role of an owner. Test yourself.
ลองไป
Nice to meet you.
สำรวจเอา
And who might you be?
ยินดีที่รู้จักนะว่าแต่คุณเป็นใคร
I'm a simple merchant. I was about to set off looking for a busier place, but perhaps I'll stay.
ผมเป็น พ่อค้าธรรมดานะ ครับ ที่กำลังคิดจะย้าย ออกไปยัง
I see potential in you, and where there's potential, there's trade. In short, if you need anything, come to me, to buy, to sell, and I'll also share some news with you.
What a wonderful place, and such kind people.
เขากำลัง จะย้ายไปที่อื่นนะครับเรากำลังจะ มาอันนี้เขา
Our land is wonderful indeed, but it's not always peaceful, especially at night. Monsters roam the forests and swamps, disturbing the peace, but don't be afraid. I have weapons too.
Could you elaborate on that?
Don't sweat it. It's mostly just village ghost stories, but getting an axe is a good idea. You'll use it to keep things in line at the tavern and to send any troublemaker packing.
You have a way with words.
And try not to stray too far from the tavern. If you wander off, other buyers might come along, prove to be more decisive, and you'll miss out on this fantastic opportunity to become the owner of this tavern.
Understood. I'll hang around nearby.
โอเค เขาบอกว่ามันอาจจะมีพวกผีพวกปีศาจนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าเราจะเจอพวกผีตามชนบทนะครับ โอเค ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะ เอาล่ะ เราจะทำอะไรก่อนดี ก็คือซื้อขวานกับพ่อค้านี่เหรอ พ่อค้าคนนี้กำลังจะย้ายออกไปนะผม
Interested in making a deal?
จะทำข้อตกลงไหม
Interested in making a deal?
สนใจ <laughs> คือใช่ กูจะซื้อขวานเนี่ย มันซื้อยังไง อ๋อ นี่ไง นี่เหรอ โอ้200นะครับ เรามีตังค์เมื่อไหร่กัน <laughs> เรายังไม่ได้ขายอะไรเลย ไม่ใช่หรือไงเรา เฮ้ย ขวานเนี่ยนะครับคุณผู้ชม นะฮะ อ๋อ เราก็ไปทำลายต้นไม้ <laughs> เอาไม้กระดานนะครับผม ที่อยู่ไอ้หน้าโรงเตี๊ยมอะที่เราไปเจอก่อนหน้านี้ นี่ไง เบรเบรโบรโอเค เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ทำอะไรได้อีกบ้างไหมอะ โอ๊ย เอามันยังเหลือข้างบนอีกเหรอ นี่มันมีแค่2อัน เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ อุ้ย มันน่ากลัวจังวะข้างในอะ สวัสดีครับ มีผีอยู่หรือเปล่า ไม่น่ามี โอ้ย เงียบจัด เฮ้ย เสียงดนตรีหายไปอะ ยังไงเนี่ย ไฟก็มี อุ้ย มีแสงสว่างหน้าต่างครับ มองไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีรอยเท้าด้วยอะ รอยเท้าใคร ตรงนี้มีเทียนครับคุณผู้ชม โอ้ เราสามารถคลิกที่เทียนแล้วเทียนก็ติดได้หมดทั้งหมดเลยนี่มันคือเวทมนต์ชัดๆคุณผู้ชมครับ อันนั้นตอนนี้เราสำรวจแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้คืออะไร รังแตก ทุบไหม ทุบ ไอ้ทุบได้ไหม ทุบเอาไม่ได้ <laughs> ทุบครับ รังแตกเราต้องทุบเคลียร์ออกจากไอ้นี่ของเรา แล้วไอ้ขวานนี่มันไม่มีไอ้นั่นเหรอ ค่าพวกความเสียหายอะไรเงี้ย มีปะ เดี๋ยวไม่นะ ข้างหน้าเราค่อยไปทุบนะครับ มันทุบได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ มันจะทุบเฉยเลย อันนี้คืออะไรครับผม อ๋อ อะไรอ่ะ มันคือคลังนะครับ ผู้เล่น อ๋อ เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะฮะ ตอนที่เราเข้ามาเราก็บอกเลยได้ว่าอันนี้คืออะไร ช่องใส่จาน คือ อ๋อ เราเอาอาหารมาทำจาน เอ้ย ไม่ใช่ เราทำอาหารได้ เอาอาหารมาทำจานคืออะไรวะ เอาละครับ ทุบไปทุบไปทำอะไรได้บ้างครับผมไปซื้อไม้กวาดนะครับ เพื่อมาทำนี่ไง โอ้ ตัวนี้ก็ทุบครับ โบะ โบะมันเข้าไป โบะมัน โบะมันเข้าจ้าโบะโบะมันเข้าไปสวยงาม ปิดประตูได้ไหมปิดประตู เอ้า อุ้ยภาพ โอ้โห สวยจัดนี่มันคือหลังบ้านของเรานะครับผมหลังร้านสิ อ๋อเรายังไม่มี <laughs> คุณผู้ชม เชื่อผมไหมมันยังไม่มีถัง ผมต้องไปซื้อถังแน่เลยเนี่ยแป๊บนึงเคลียร์กับพ่อบ้านก่อนไม่ใช่พ่อบ้านพ่อค้าเอ้า อ๋อฝั่งนี้ มือแล้วหลงทาง สวัสดีครับ คุณพ่อค้าผมต้องการจะซื้อไม้กวาดครับ ดีนะครับที่คุณอยู่แถวนี้นะฮะ โอเค
Greetings, traveler.
สวัสดีท่านผู้ชมเอ้า
Interested in making a deal?
แน่นอนเราจะมาซื้อไม้กวาดนะครับคุณผู้ชมไม้กวาดของเรานะมันนี่ไง เมื่อกี้มันไม่มีนี่หว่าเฮ้ยเรามีเบ็ดตกปลาทำว่ามีอาวุธนะครับ แน่นอนครับมันให้เราไปล่าปีศาจเท่านั้นเอง เฮ้ยตรงนี้มันอะไรอะ อ๋อเปิดปิดอ๋อนี่คือร้านของเราคุณผู้ชมครับ นี่ไงโรงเตี๊ยมของเรานะครับ เราจะ ทำโรงเตี๊ยมแห่งนี้นะครับ ให้ เจริญงอกงามนะครับต้องเดินติดอะไรวะ เจริญงอกงามนะครับ อยู่กับ สถานที่แห่งนี้ครับ ซึ่งไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกัน แต่ว่าเราได้มาแล้วนะฮะ เราจะ เป็นหนึ่งผมเอาภาพหน้าปกแบบ สวยงามสวยโลเลยนะครับที่นี่นะฮะ ตอนนี้เราปิดร้านอยู่นะครับเพราะว่าเรายังทำอะไรไม่เสร็จเลย แอ่งน้ำสองแอ่ง แอ่งน้ำไหนอะ แอ่งน้ำที่ไหนครับ แอ่งน้ำเหรอ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้มันสิ่งสกปรก ถูขัดขัดถูถู อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันขัด <laughs> อ๋อ ไม้กวาดครับ มันไม่เหมือนมันกวาดอะมันเหมือนถูเลย <laughs> อ๋อ อันนี้อีกทางหนึ่งเราพลาดไปได้ไง เออ แอบอยู่ตรงนี้ได้ไงวะครับตอนนี้เราจะ ขัดไอ้พวกเศษหญ้านี่ครับ ใครมันเอาเศษหญ้ามาไว้ข้างในวะ ประตูนี้มันปิดไม่ได้เหรอเนี่ย เราต้องเปิดอย่างงี้ไว้อะนะ อุ๊ย อะไรอะ ค่าหัวเหรอโอ้โฮใยแมงมุม โอ้โฮไม้กวาดอันเดียวนี่คือจัดการได้ทั้งอันนี้เลยเปล่านี่ เราต้องทำความสะอาดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ มันมีใยแมงมุมอีกแน่เลยเนี่ย โอ้โฮ มันก็เก่าแล้วอะเนาะ มันนานแล้วอะ โอเค ไปซื้อ ที่วางถังนะครับ แล้วก็ไปซื้ออะไรอ้าว คนละที่คนละที่ แล้ว ไอ้แอ่งน้ำมันคืออะไรอะ
Greetings, traveler.
Interested in making a deal?
ที่วางถัง ที่วางถัง เตาอบ ที่เครื่องล้างจาน นี่ไงที่วางถัง เอาละครับ ตัวนี้ให้กด E วางนะครับ วางตรงไหนอะ อ๋อ เรายังทำความสะอาดไม่หมดเลยเหรอ ตรงนี้สมมุติ อะไรอะ กดแท็บขึ้นมา คลิกซ้าย จัดเรียง สูตรอาหาร เราไปได้สูตรไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย quest ของเราเสร็จไปที่เรียบร้อย ไปซื้อนู่นนี่นั่น blah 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 โอเค มันให้เรากด E ครับ กดตรงไหนอะ ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ โอ้โห ไอเราก็ อ้าว เราซื้อมาแค่นี้ แป๊บนึง ซื้อเพิ่ม เอ้ย เดี๋ยวมันมีบอกว่าแค่นี้ด้วยว่ะ ซื้อเครื่องล้างจานนะ <laughs> ไม่อ่านเลย <laughs> มืดแล้ว คุณพ่อค้า คุณไม่กลัวผีเหรอครับ ตอนกลางคืนนี่ผีเยอะมากเลยนะ
Greetings, traveler.
ซื้อมาอีก2ครับ แล้วก็ซื้อที่ล้างจานนะครับ ล้าง <coughs> เหม็น ล้างจานแล้วก็อะไรอ่ะ มันมีซื้อที่ชงเหรอ ที่นี่ไงที่ชง นะครับ แล้วก็ ซื้อเตา ซื้ออะไรอีกอะ ถังหมัก โอเค คือมันให้เราซื้อทั้งหมดนี่เลย ทำไมเราไม่ซื้อไปตั้งแต่แรกวะ โอ้ เข้ามาแล้วครับ คุณผู้ชมครับ อ้าว วางไม่ได้อีก สวยโลน อันนี้เป็น ที่ล้างจานใช่ไหม มันก็ต้องอยู่ในครัวสิ มันจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันล่ะครับ มันย้ายได้ใช่ไหม ถ้ามันย้ายได้ผมจะวางไว้ก่อน อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ ที่ชงมันก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกับ <chuckles> มันใช่ไหมเนี่ย เออ ได้อยู่นะครับ แล้วก็เตานะครับ เตาเราจะเอาวางไว้บริเวณ ตรงนี้ นี่ก็คือที่ชงนะครับ เอ้า ทำไมผมหันตูด เราลบมันจะหายไปไหมอ่ะ อ๋อ <gasps> นึกว่าจะหายไป ตกใจหมดเลย ปุ๊บ ปุ๊บ บริเวณนี้ครับ สวยเลย ตรงนี้ก็เดินไปได้เห็นปะ เออ แล้วก็โดนไฟลวก <laughs> แล้วก็สุดท้ายก็คือถังนะครับ วางถัง ถังหมักนี่มันต้องอยู่บริเวณนี้ เออ นี่ไง พอดีแป๊บ พอดีแป๊บคืออะไร พอดีเป๊ะเลย ผมยังทำความสะอาดไม่หมดแน่เหรอ นี่ไง สวยโลนตรงนี้ด้วย เอาละครับตอนนี้นะฮะเราเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย ไปซื้อถัง เอ้า ไปซื้อถังซื้อข้าวด้วยอะไรวะเนี่ย
Greetings, traveler.
โอ้ยไม่ขี้เกียจทักทายกันหรือไงเนี่ย ซื้อข้าวนะครับ ถัง แก้ว อันนี้ซื้อไปแล้ว แล้วก็นี่ด้วย มันต้องมีนี่แน่นอน อ่ะ แถมไปสักอัน เอาเลยครับ ซื้อมาหมดแล้ว เราก็ต้องไปอันดับแรกก็คือเราไปนะครับ เติมน้ำนะครับผม โอ้ คุณผู้ชมจำได้ไหมที่ผมบอกว่า เราต้องไปเอา ถังมา เพื่อที่เอามาติดตั้งนะครับ นี่ไง แน่นอนเลยครับ ตรงนี้ครับแต่มันมืดมากเลยอะ <laughs> น่ากลัวจังเลยตอนกลางคืนนะ ติดตั้งกด E ผมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า แล้วมันต้องทำยังไงอะ อ๋อ เราเติมน้ำเฉยๆโอ้ มันไม่ได้ติดตั้ง เรามาเติมน้ำเฉยๆโอ้ บ้าจริง เอามาเติม ไอ้ที่ชงนี่เหรอ ปรุง อ๋อ เราใส่ไหนบ้างอะ อ๋อ เหล้าข้าวบาเล่ เราจะทำเหล้ากันเหรอ ถังน้ำ โอ้ 5เลยนะ เออ เรามี10นี่หว่า เออ สวยเลย ทำไงต่อ หยิบใส่เลย อ๋อ หยิบใส่เลย หยิบข้าว อ๋อ แบบนี้ อันนี้อะไร ที่กดน้ำ ฮะ ที่กดน้ำ มันจะเป็นที่กดน้ำได้ยังไง อ๋อ มันจะมีถังมาวางหรือเปล่า ใช่แน่เลย นี่ไงครับคุณผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันใช่อย่างที่ผมคิดไหม เอาละครับ เราจะ เราก็มีเครื่องนอกดีกว่า มันทำยังไงอะ ใส่ไอเทม ก็ที่กดไง มันไม่ใช่เหรอ หรือผมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าวะ โอ้ ถังอันนี้หรือเปล่า เออ ใช่ไหม กูจะเดาถูกสักอันไหมเนี่ย หรือว่าแก้ว แก้วงั้นเหรอ อะไรอะ ทำถังเอว ทำถังเอว เกมบันทึกแล้ว โอ้ย นี่ไง อ๋อ ตรงนี้เหรอ อ๋อ ถังเอว เราขาด อ๋อ นี่ มาใส่ เราต้องมาปรุงตรงนี้ต่ออีกนะ โอ้ย มัน หลายขั้นตอนนะครับเนี่ย เราจะทำคนเดียวได้เหรอ ถ้าทำคนเดียวได้ก็คือได้ดีเลยนะครับผมลิ้นพัน อันนี้มีปรุงอาหารด้วยครับ ว่า เราได้มาเป็นถัง โอ้ย ต้องเอาถังนี้หรือเปล่า นี่ไง เออ มันต้องเป็นขั้นตอนครับคุณผู้ชมครับ เออ นี่ไง เห็นปะ สวยโลน แล้วเราก็เอาแก้วอ่ะ นี่ไง ใส่เบียร์ นะครับผม ซื้อโต๊ะ อ้าว <chuckles> มันยังไม่ได้ซื้อโต๊ะมา ต้องไปซื้อโต๊ะอีกเหรอเนี่ย ผมต้องการคนงานนะครับเนี่ย ไม่งั้นเราทำคนเดียวไม่ได้นะเนี่ย เอาจริงๆนะ เนี่ย ขยะ มันเป็นเศษฟืนไม่ใช่เหรอ เป็นขยะได้ไงวะ เอาละตอนนี้เราจะนะครับ <coughs> เอาไปเพื่อที่จะไปซื้อโต๊ะนะครับ เรายังไม่มีโต๊ะเลยนะคุณผู้ชมนะ มาแล้ว
Greetings, traveler.
ครับ มาซื้อโต๊ะครับผม โต๊ะเหรอครับ โต๊ะ นี่ไง โต๊ะเหรอ มันเป็นเหมือนเตียงเลยอะ ต้องซื้ออะไรเพิ่มไหมอะ หมดแล้วเนาะ มีแค่นี้เนาะ มาแล้ว เราจะเอาโต๊ะเนี่ยไปวางสักที่ ที่ไหนไม่รู้ ตรงนี้ก็วางได้เหรอ หน้าร้านเลยนะ เฮ้ย บางทีเขาอาจจะอยากได้แบบวิวหน้าร้านอย่างเงี้ย ก็เป็นได้คุณผู้ชมครับ อ่ะ เราวางไว้เลยครับ ข้างในมันคืออะไรวะเนี่ย มาเราจะมาตกแต่งนะครับ ตกแต่งสไตล์ เอ๊ะ นี่ไม่ให้ทำอะไรวะ อ๋อ ทำโจ๊กนะฮะ โอเคไป เราไปซื้อโจ๊กก่อน เราจะเอาโจ๊กเนี่ยไปเสิร์ฟนะครับ แต่ยังไม่มีใครเลยนะ จะมีใครมาไหมอะ แก้วเบียร์ มันต้องเป็นเบียร์แน่เลย เราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องซื้อข้าวใช่ไหม ที่ผมดู ซื้อข้าวแล้วก็ ซื้อ เฮ้ย ไม่ใช่ ซื้อข้าวแล้วก็ไปตักน้ำสิ เพราะว่ามันต้องการน้ำใช่ไหม มันวิ่งได้แค่นี้จริงเหรอ มึงจะวิ่งหนีผีทันปะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงผม ขวางหูขวางตา อ๋อ นี่ไงมันมีค่ายนี้ด้วยคุณผู้ชมครับ ไอ้ขวานอะ ไม้กวาดก็เหมือนกัน มีความเสียหายนะฮะ เราตักน้ำโดยที่ <laughs> เราไม่เอาถังจุ่มลงไปในน้ำ เป็นไปได้ไงกัน โอ้ แล้วทำไม เดี๋ยวนะ ผมวางถูกที่ปะเนี่ย ผมว่าผมวางผิดว่ะ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมวางผิดแน่เลยเนี่ย แล้วมันต้องทำยังไงอะ อ๋อ เราต้องคลิกที่ตรงนี้ โอ้ ผมวางถูกแล้ว โอ้ย มันย้ายไม่ได้แล้วคุณผู้ชมครับ ผมวางไปแล้วอะ ทำโจ๊กก็ต้องทำที่หม้อสิ เออ นี่ไง ผมวางไปแล้วอะ ทำไงดีอะ โอเค ซื้อ ทำ ตอนนี้ เป็นที่กดน้ำนะครับ ได้แล้วครับ นี่ไง เรียบร้อยแล้ว เราต้องเอาอาหารไปเสิร์ฟนะครับผม เพิ่มโจ๊กในเมนู อ้าว แล้วเพิ่ม อะไรเนี่ย เอล ลงไปในเมนู ยังไง นี่เหรอ เพิ่ม กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก อุ้ย 30 บาทเลยนะโจ๊กอ่ะ ไอเอลเนี่ย เท่าไหร่ 20 บาทนะครับ มีต้ม มีทอด มีอบ มีดื่ม โอเค เป็นเมนูของเรานะครับ <coughs> โอ้ เราต้องมาเปิดร้านก่อน อ่ะ คุณผู้ชมครับ รอดูนะครับว่าถ้าเกิดผมเปิดร้านเนี่ย มันจะมีใครเดินมาไหม ชแวบ มันก็ไม่มีใครมานี่หว่า อ๋อหรือว่าเรายังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวผมเคลียร์ร้าน ไม่ได้ อ๋อตรงนี้มันเป็นทางขึ้นผมนึกว่าประตูไม่ใช่รั้วมันพัง เอ้าไม่เห็นมีใครมาเลยอะ หรือว่าผมต้องเดินออกไปตามหาลูกค้าอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยอย่าพูดกับผม
Greetings, traveler.
อันนี้มันคืออะไรอะ หนองเหรอหนองน้ำทำไม วัวงองูมันดูแปลกๆมันมีหนองน้ำด้วยเหรอไหนคุณผู้ชมผมอยากรู้ว่าหนองน้ำอ๋อข้างหลังร้านเราไง ป่าตรงนี้ครับทุ่งหญ้า เฮ้ยมีคนมาโจรปะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยลูกค้า <laughs> ตกใจลูกค้าครับคุณอุ๊ยลืมคุณลูกค้าครับเชิญครับเชิญครับผม เดินไม่สนใจผมเลยนะครับอ้าว
Greetings, traveler.
เดินไปครับเดินไปครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องการอะไรครับ นั่งมานั่งเชิญนั่งเชิญนั่งครับคุณลูกค้าต้องการอะไรครับคุณลูกค้าคุยกับผมสิครับเอายังไง
Ha ha.
เสิร์ฟอาหารกด E เพื่อเปลี่ยน กด E เพื่อเปลี่ยนออเดอร์ กด E
Ooh.
อ่ะ เดี๋ยว เอาคุณต้องการอะไรนี่จริงๆเหรอ <laughs> โอ้มันไม่หกแล้วน่ะเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยมันไม่หกเลย เจ๊ เอา ผมทำกว่าจะได้คุณมาเททิ้งแบบนี้ได้ไง คุณต้องการอะไรคุณ
Aha.
เอาแค่นี้เหรอ รับออเดอร์
Oh.
อ๋อ มันอยู่ข้างบนหัว ขออภัยผมต้องไปซื้อแก้วอยู่ปะเนี่ยหรือว่าผมต้องไปกดเลยขอลอง ไม่ได้ต้องไปซื้อแก้วก่อนโอ้ใจเย็นนะครับคุณลูกค้า อย่าบอกว่าเราต้องออกมาซื้อแก้วแบบนี้บ่อยๆนะคุณเข้าไปอยู่ในร้านได้ไหม
Greetings. Interested in making a deal?
ผมต้องซื้อไปเยอะๆเลยเหรอ เออผมมันมีไง เดี๋ยวเราต้องซื้อจานด้วยเผื่อว่าลูกค้าต้องการซุปเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้อะ
Ha ha.
โอ้โหได้เลยครับรอสักครู่นะครับผม เอาละครับมาแล้ว บอกเลยว่าทำคนเดียวไม่ได้แน่นอนเลยอะ
Oh.
อ๋
Oh.
อเดี๋ยวผมปิดร้านก่อนไปดิ <laughs> เอาเดี๋ยวมากินก่อนก็ได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งน้อยใจคุณมาคนสุดท้ายไงอย่าเพิ่งไปน้อยใจแล้วเนี่ย โอ้โหหยุดก่อนแล้วไม่เดินไวด้วยใช่ไหมคุณลูกค้าต่อยคุณลูกค้าได้ปะเนี่ย ลูกค้าหยุดก่อนหยุดโอ้โหมีน้อยใจว่ะโอเคงั้นปิดร้านก่อนนะร้านเรายังไม่พร้อมนะฮะไปเติมน้ำลงเครื่องล้างจานอ้าวเขาจะเดินเขาไม่เดินอ่ะเขาน้อยใจอ่ะเขาเดินกลับไปเลยอ่ะ นี่คุณเมาเหรอเนี่ย <laughs> ดูหน้าตา เมาครับ เก็บแก้วก่อน มา โอ้แข็งมาก นึกว่ากูตีไม้โอเคเราไปเติมน้ำลงเครื่องล้างจานนะครับเครื่องล้างจานเราอยู่ข้างหลังเติม หมดแล้วอ่ะเราต้องเติมเท่าไหร่ อ๋อ ล้าง อ๋อ เฮ้ย เราล้างเองเลยเหรอ เดี๋ยวนะว่าแต่มันกินยังไงให้แก้วมันดำขนาดนี้วะเนี่ย คุณกินกันยังไงเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอาหมด เอาหมดแล้ว โอเค ล้าง แล้วก็จานอีก10นะครับ น้ำหมด ให้ตายเหอะ โอเค ได้มาแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ มา เราก็มาเตรียมพร้อมโจ๊ก โจ๊กเสร็จแล้ว เราได้เท่าไหร่ 8 อุ้ย เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค กดล้างเลย ไม่มีที่ให้ล้างแล้วอ่ะ เสิร์ฟอาหาร10จาน โอ้โห ผมทำเกินแล้วเนี่ย ผมทำเกินคุณผู้ชมครับ เราเปิดร้านก่อน เราจะเสิร์ฟอาหาร10จานนะครับ โอ้ กูจะไม่กลับอีกเลยเนี่ย ฮะ คนอื่นเขากลับกันหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไป ลูกค้า มึงเมาค้างวะเนี่ย มาเราไปเสิร์ฟอาหารก่อนครับ ผมว่ามันขวางทางแน่เลยอะ ผมวางผิดที่แน่เลยคุณผู้ชม ผมต้องวางฝั่งนี้ดิ ไม่เป็นไรครับ เดินหลีกๆกันก็ได้ คนเราอ่ะเนาะ มีน้ำใจหน่อย มีใครมาปะวะ เดี๋ยวเราต้องให้แบบว่า ถ้าเกิดมีเพื่อนนะ ผมจะชวนเพื่อนมาเล่น เอางี้ดีกว่า แต่ว่านี่มันต้องปลดล็อกไงอ่ะ มันมีห้องอีกห้องเยอะเลยครับเนี่ย แต่เรายังปลดล็อกไม่ได้อะ เลเวลเรายังไม่ถึง เราต้องเลเวล7ด้วยเหรอ เร็วอยู่นี่ เลเวลเท่าไหร่ละ quest ก็คือออกไปล่า เอา อ๋อ ออกไปไล่ลูกค้าที่เมาไม่ใช่ล่าสิ กูอ่านยังไงเป็นล่าวะเนี่ย เป็น <laughs> คือมันให้เราออกไปไล่ลูกค้า <laughs> แล้วคุณติดตามทำไมอะ เฮ้ย มีคนมา เสียงคนเดิน โอ้ย คุณลูกค้าครับ มึงไปดิ มึง ไม้กวาดไล่ดิ เฮ้ย กลับบ้าน ไป โอ้โห มึงนั่งนานมากเลย เอา กลับบ้าน กลับไหวไปนะ เอา อะไรคุณลูกค้าครับ รับอะไรดีครับ
Life.
เอ้า สักครู่ครับ <laughs> คุณถือไม้กวาดไปแบบนี้ หนึ่งที่ครับผม ได้แล้ว ใจเย็นนะครับ
Mm.
ดื่มเลย เฮ้ย มีคนเดินมา คุณผู้ชม ผมจะมีอะไรให้ดู ถ้าผมกด คุณผู้ชมดูตรงนี้นะ มองมา มองดีนะ <laughs> มันเดินกลับ เอาเราไม่เดินกลับมาด้วย <laughs> เดินกลับคือน้อยใจอ่ะ เอากูจะมากินข้าวปิดร้านต่อหน้ากู เอ้า มาไงเนี่ย
Ma.
มาไงวะ
Oh.
อ๋อ เอานี่อีกแล้ว ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมไปเอาก่อน ดีนะผมซื้อแก้วเผื่อเยอะ มาแล้วครับ คุณลูกค้า ดื่มเลย เปิดอยู่ใช่ไหม ดูๆ ไอ้หมอนั้นมันยังเดินกลับไม่ถึงไหนเลยแหละ มีคนลูกค้ามาครับ อ๋อ เอ้า เราไม่ต้องเสิร์ฟจานเหรอ เราเสิร์ฟแค่ แล้วมันไม่หกแล้วนะ เอ้า <laughs> น่าจะเป็นนักผจญภัยนะเนี่ย นักล่าอะไรอย่างเงี้ย โห เรากินแล้ว
Aha.
ดำปี๋เชียว กินยังไงเนี่ย ขอล้างก่อนนะครับ ขัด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  ขัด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  <coughs> อ้าวคุณลูกค้าครับ สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
Bye.
อ้าวคุณจะกินแต่แบบนี้เลยเหรอครับ คุณไม่กินอย่างอื่นเหรอโจ๊กอะไรพวกนี้ไม่มีเหรอเขาไม่กินโจ๊กเลยไงอุตส่าห์ทำมาเนี่ย <laughs> เดินเลยมาทำไมวะ มาคุณลูกค้าคนนี้มาเพิ่มแล้วครับ ต้องเดินไปจุ่มด้วยเหรอ
Well, good.
รับอะไรครับคุณลูกค้า เอาเหรอ
Mm-hmm.
โอ้นี่ไงโจ๊กมาพอดีเลยนะจ้าสบายจ้าจ้า
Oh, yeah.
เฮ้ยมีคนมาผมว่าจะปิดร้านแล้วมาคุณสุดท้ายเดี๋ยวคุณเข้ามาก่อนผมจะปิดเลย <laughs> ไม่งั้นเดินมาแล้วปิดต่อหน้าแล้วเดินกลับไม่กลับมาด้วยนะเดี๋ยวผมไปเติมน้ำเผื่อเขาต้องการ เครื่องดื่มนะครับมันต้องเอาสักอย่างหนึ่งแหละไม่โจ๊กก็เครื่องดื่มมานั่งเลยเราปิดร้านก่อน นั่งปุ๊บ ปิดปั๊บ คุณลูกค้าครับ อุ้ยโจ๊กมา อุ้ยน่ารักด้วยนะคนเนี้ย จัดการเลยครับผมเก็บจานก่อน กินกันยังไงดำแก้วดำถ้วยดำไปหมดเลยเนี่ย อ้าวทำไมคุณไม่กินอ่ะ อ๋อกำลังจะกินคุณตักอะไรของคุณเนี่ย คุณลูกค้า คุณโอเคอ๋อ โอเคครับผมขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับคราวหน้ามาใหม่นะครับผมตอนนี้ผมปิดร้านอยู่ <laughs> โอเคผมไปปรับปรุงร้านผมต่อนะเดี๋ยวไปล้างจานก่อนอ๋อผมยังเสิร์ฟไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย ผมไม่เป็นไรงั้นเราเปิดร้านต่อทาดา ยังไม่ถึง10จานอีกเหรอ สมมุติว่าเรา ทำไปทั้งหมดแล้วเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปล้างก่อนไปหนึ่ง5ใช่ไหม3แก้วทำไมผมได้แก้วเดียวอ่ะเอาถังไปเติม อ๋อเอาถังไปเติม อ๋อเราต้องทำด้วยโอเคงั้น เรา เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูคุณลูกค้าคนสุดท้าย ว่าเขาต้องการอะไร มาคนสุดท้ายพอดีมา คุณต้องการอะไรครับคุณต้องการโจ๊กหรือว่า ต้องการโจ๊กหรือว่า เครื่องดื่มก็มานั่งก่อนนะครับมาเชิญ ร้านเรายินดีต้อนรับนะครับมาเลยครับนั่งเลยครับนั่งก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะปิดร้าน ไปโลน โอ้โหต้องการ2อย่างเลยเหรอเอานี่ไปก่อนได้ป่ะ เอ้าแล้วซุปว่าไงอ่ะ จัดการเลยครับผมกินให้หมดนะฮะแล้วก็จะกินปื้ล้างลำบากเนี่ย ผมไปล้างไอ้นี่ก่อน ล้างแก้วกับล้างจานก่อนไปหนึ่ง ถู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 คุณลูกค้ากินเสร็จหรือยังครับผมจะเอา ถ้วยมาล้างนะครับ เสร็จแล้วอุ้ยโอ้โหแล้วไม่วางบนโต๊ะดีๆแล้ว กินแล้วก็โยนทิ้งขว้างนิสัยไม่ดีเลย เอ้าเดี๋ยวนะมันมีใยแมงมุมอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ขัดขัดถูถู เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะผมขอปิดร้านด้วยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครนะสนใจนะแวะเวียนเอ้า ยังไม่หมดอีกเลยเนี่ย โอ้ยร้านไม่สะอาดลูกค้าเดี๋ยวไม่เข้า ถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมแวะเวียนมานะครับรอยเท้าใครวะเนี่ย มีเราเดินอยู่คนเดียวถ้าเกิดใครสนใจนะครับแวะเวียนมาที่ร้านของเรานะเดี๋ยวไปหนึ่งนะ โอ้ ยังไม่หมดอีกเลย หมดเถอะ อ่ะ ร้านของเรานะครับผม Ale and Tale ร้านนี้ครับขอเชิญเข้ามารับประทานอาหารที่แสนอร่อยได้นะครับสำหรับ ร้านนี้ขอปิดร้านนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ เจอกันครับผม